สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะให้เด่นอยู่ที่ 6 วิ่ง 2 แล้วก็วิ่ง 1 นะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะ ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะให้เด่นอยู่ที่ 5 วิ่ง 6 แล้วก็วิ่ง ขอโทษนะคะ ให้เด่นอยู่ที่ 4 วิ่ง 5 แล้วก็วิ่ง 6 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ 4 นะคะก็จะให้ 4114 4224 4884 แล้วก็ 4994 นะคะ 5 นะคะก็จะให้ 5005 5115 5225 แล้วก็ 5335 นะคะ 6 นะคะ 6 ก็จะให้ 6006 6116 6226 แล้วก็ 6996 นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบกันเลยนะคะ แอดชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครที่ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ 4 นะคะ แอดก็จะชอบ 49 49 กับ 48 นะคะ 41 กับ 42 เป็นตัวรองนะคะ 5 นะคะ แอดก็จะชอบ 51 กับ 52 นะคะ 50 กับ 53 เป็นตัวรองนะคะ 6 ก็จะชอบ 6 61 กับ 62 นะคะ 60 กับ 69 เป็นตัวรองนะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ เบิ้ลก็จะมี 44 55 แล้วก็ 66 นะคะ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวก็จะเจาะให้ 849 251 162 แล้วก็456นะคะ ไปดูตัวเด่นอีกทีหนึ่งนะคะ จะคัดให้อีกทีหนึ่งนะคะ เด่นว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ ตัวเด่นนะคะก็จะมี 4884 4994 5115 5225 6116 แล้วก็ 6226 นะคะ ตัวรองนะคะ ตัวรองก็จะมี 4114 4224 5005 5335 6006 แล้วก็ 6996 นะคะ เป็นตัวรองนะคะ ใครที่ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ มีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ